ครับ ลักษณะของไก่ป่าน้ำหนึ่งก็สิทรงประมาณนี้แหละครับ หางก็สิออกบานๆครับ ขนปีกขนหยังสิบ่ออกลายบ่ออกขีดลายครับสิบ่ออกขีดสีเหลือง สิออก สีใบไม้แห้งสีใบตองแห้งครับข้างขนปีกขนหยังครับสิมี ขนคอออกสี เหลืองๆครับ ตัวนี้ก็ออกขนคอสีเหลืองๆบ่มีหงอนครับหงอนน้อยหัวน้อยครับ ขาก็น้อยครับขาก็น้อยครับขาน้อยขายาวครับ ขาน้อยขายาว สิแตกต่างจากไก่ต่อแน่ครับ ลักษณะสิแตกต่างจากไก่ต่อครับเบิ่งง่ายครับ หางออกบานๆครับ เนี่ยหางออกบานๆแต่ว่า สิบ่ค่อยเห็นเพราะว่า มันหมูบเสร็จแล้วมันออกมา หากินหัวอาหารครับ ห่าลางเทื่อผมก็ ถ่ายยากครับตัวนี้รู้สึกว่าจะถ่ายยากครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่สวยสมบูรณ์แบบอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับหางสิออกบานๆจั่งซี้แหละครับหางสิออกบานๆจั่งซี้ครับ หางสิออกบานๆครับ คล้ายๆหัวปลีกล้วยครับ ตรงอกสิใหญ่ๆหัวน้อยๆหางสิออก บานๆเรียวๆครับเนี่ยทรงเนี่ยทรงครับ ทรงหางเบิ่งหางรู้ครับ เบิ่งหางครับเบิ่งหางลักษณะเบิ่งหางรู้ครับ ลักษณะเบิ่งหางครับเบิ่งหางเบิ่งหยังก็รู้ครับ อาจจะแตกต่างจากไก่ต่อ ไก่ต่อไก่แจ้ ครับไก่ต่อไก่แจ้ครับ ไก่น้ำหนึ่งน้ำผสมครับ มันจะแตกต่างกันหลายๆอย่างอันนี้คือตัวนี้คือไก่น้ำหนึ่งผสมคือกันครับ ไก่น้ำหนึ่งผสมกัน ครับแต่ผมว่า บางทีผมมัน เห็นผมถือกล้องแล้วมันย้านครับ บางที เห็นผมถือกล้องมันก็ย้าน นี่ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ พอถ่ายได้เพราะว่าเอาแบบ เป็นแนวทางความรู้สำหรับ ท่านใดที่ศึกษาเรื่องไก่ป่าอยู่ครับ แต่ผมก็ส่วนมากผมจะก็ศึกษาจากไก่ป่าจากด้วยตัวเอง โดยด้วยไก่ป่า จริงๆครับ ก็แต่ว่าแนวทางก็บ่ค่อยทฤษฎียังบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดครับ แต่ว่า ทางภาคปฏิบัติหรือว่า สัมผัสโดยไก่ป่าจริงๆครับ ตอบได้ นี่ครับ ไก่ป่า นี่แม่นหมดครับแม่นซุมไก่ป่าน้ำหนึ่งหมดล่ะครับ รวมทั้งตัวนี้นำนี่ครับ รวมทั้งตัวนี้นำครับ ก็ นี่ครับให้เบิ่งครับนี่ครับลักษณะครับไก่ป่า ตัวนี้ลักษณะเป็นตัวผู้ครับ มันสิเป็นเชื้อของมันในไก่ป่าซุมนี้ครับมันสิเป็นเชื้อครับแต่ว่าแม่นไก่ป่านำกันนี่มันสิบ่ค่อยเข้าฝูงครับ นี่ครับตัวนี้ก็แม่นครับ ขอขอบคุณหลายๆครับที่กดไลก์กดติดตามกด คอมเมนต์มาครับ ครับก็ขอบคุณครับจั่งใดก็อย่าลืมกด ไลก์ให้ผมแหน่เด้อครับกดติดตามแหน่ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม เข้ามาเบิ่งครับผมก็กราบขอบคุณหลายๆครับ